คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราก็ลงสามตัวบนไปแล้วนาทีทองสวยงามครับ ติดตามชมได้ครับคลิปบน YouTube ทีนี้เราจะมาดูนาทีทองสองตัวล่างดูเป็นอย่างไร สูตรใหม่ครับสถิติหกงวด มาชมกันดูนะครับ สูตรนี้ก็จะสวยงามสำหรับผู้ที่ชอบชุดเน้นๆนะครับ ไม่กี่ชุด ส่วนชุดใหญ่นี่ที่มันเข้ามาสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเนี่ยที่วินร้อยสูตรเนี่ยเราจะค่อยไปดูกันในสักวันสองวันก่อนที่ผลการออกจะออกนี่เราจะลงคลิปให้ นะครับ เป็นคลิปสรุปใหญ่นะครับ ก่อนวันออกหนึ่งวันแล้วกันนะครับ วันที่สามสิบมิถุนายนเพื่อเดือนนี้มิถุนายนนะสามสิบวัน วันที่สามสิบพอดีนะครับเดี๋ยวจะลงสรุปใหญ่ให้ แต่ตอนนี้เรามาดูชุดเน้นๆแต่ละชุดบางทีก็ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่โชค แต่ถ้ามาดูในคลิปนี้ก็ลองจดสูตรไปดูพิจารณาดู สถิติหกงวดครับ นาทีทองครบสองตัวล่าง เราไปดูสูตรครับใช้ยังไงเนี่ยในภาพรวมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขยายให้นะ ขยายเห็นชัดๆตอนเราคำนวณกัน ตอนนี้ดูภาพรวมว่าเราจะมาไปที่ทางไหนนี่สถิติหกงวด จากสถิติแล้วงวดที่จะถึงงวดที่เจ็ดเนี่ยนี่รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วเราจะมาจับคำนวณกันตรงนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นงวดที่จะถึงหนึ่งมิถุนายนคืองวดที่เจ็ดนะเพราะสถิติมันแค่หกงวด จะถึงเจ็ดงวดหรือเปล่าก็ลองรอรอผลดู โอเคครับนี่เราถอยหลังมามาดูสูตรก่อน ใช้หลักพันบวกหลักหลักแสนบวกหลักพันสองครั้ง บวกหน่วยบนแสนพันพันหน่วยบนบวก โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่หน่วยบนนะครับแสนพันพันหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แสนพันพันหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นะบวกสองสามสองหนึ่งคงที่เอาละครับ ขยายนิดนึงครับ เอาละ ซ้ายมือผมนี่เป็นผลการออกสลากสามตัวบนสองตัวล่าง งวดแรกถอยหลังเจ็ดถอยหลังหกงวด อันนี้คือผลลัพธ์จากการคำนวณสาม สี่ เจ็ด แปด เก้าเนี่ยผลลัพธ์จากการคำนวณ เอาเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ออกเลยครับหกแปด เอ๊ะเดี๋ยวผม ดูแป๊บหนึ่งเช็คแป๊บหนึ่งครับ อ่ะผมเมื่อกี้เป็นแผ่นใหม่ครับแผ่นใหม่พอดีผมลืมลบสถิติเดิมออก มาแผ่นนี้แทนถูกแล้วครับสูตรเดิมสูตรเดิมครับสูตรเดิม สูตรถูกต้องแล้วนะแต่ผลผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นี้ผม เพิ่งเอามาแก้ไขใหม่ อ้าวสูตรเดิมเนี่ยแหละครับหลักแสนหลักพันหน่วยหน้าสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกสอง สาม สอง หนึ่งคงที่เนาะ สูตรเดิม อ้าว ใช้สูตรเดิม คราวนี้เรามาดูผลลัพธ์คอมพิวเตอร์เราพอดีผมเอาเพิ่งยังไม่ได้แก้ไขแก้ไขเรียบร้อยครับ งวดแรกครับสามตัวบนสองตัวล่างนี่ผลลัพธ์จากการคำนวณมันต้องเลขสี่ตัวสิไม่ใช่ห้าตัวนะเลขสี่ตัว สาม หก แปด เก้านะออกหกกับแปด หก แปดครบสองตัวล่างถูกต้องงวดแรก งวดต่อมาครับศูนย์ สาม ห้า หก หก ศูนย์ หกนะมีศูนย์มีหกครบเรียบร้อยถูกต้อง งวดที่สามนี่ออกเก้า สี่มีสี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์มีเก้ามีสี่ครบสาม สองตัวล่างนะเรียบร้อยครบสองตัวล่างสามงวดถูกแล้ว งวดที่สี่นี่เก้า แปดนี่เก้า แปด สาม หก เก้า แปด แปด เก้า เก้า แปดครบสองตัวล่างเรียบร้อย งวดที่ห้า สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ออกเจ็ด เจ็ดนี่ไม่ยากเลยเลขเบิ้ลนะเข้าเรียบร้อยงวดที่หก สอง สองอีกก็สอง สองก็ไม่ยากเรียบร้อยหกงวดติดต่อกันนี่ง่ายมาก สูตรนี้สวยงามมาก ทีนี้เรามาดูคำนวณกัน ลดขนาดภาพรวมกันคำนวณ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าเนาะ สองตัวล่างสอง สองล่าสุดนี่นี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราใช้สูตรยังไงนะหลักพัน หลักพันใช่ไหม เออหลักพันขีดไว้เลย หลักแสน บวกหลักพันสองครั้งอีกสองขีด แสน บวกหลักพันสองครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ เพราะฉะนั้น แล้วก็บวกสอง สาม สอง หนึ่งคงที่เราก็จะได้เป็นหลักแสนเลขศูนย์หลักพันหนึ่งบวกหนึ่ง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ผลรวมคือเลขสองดึงลงมาเลขสอง สองบวกสองคงที่ได้เลขสี่ สี่บวกสามคงที่ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เลขศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์เรียบร้อย บวกกันเลขสองดึงลงมาบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้เลขศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ รอผลครับนี่เรียบร้อยครบสองตัวล่าง อันนี้คือสูตร หนึ่งมิถุนายน โอเคครับเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราลองมาจัดชุดดูจัดชุดไม่ยากเลยนะ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นี่เรียบร้อยไม่ปักหลักเนาะ สองตัวล่าง หนึ่งมิถุนายนรอผลครับ สถิติหกงวดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวทิ้งภาพนิ่งไว้สักนิดหนึ่งนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับกด subscribe ไลค์แชร์นะขอให้ท่านโชคดี เฮงเฮงเฮงในงวดนี้หนึ่งมิถุนายนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย